ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วด้วย MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
จะไปหาเขาช่วยเขาฟ้องหน่อย
โอ้ย
ไปคนตีนี่
ฮะ
ไปคนตีนี่ไม่ได้หรอก
ไปทำงานรอหมายก่อน
กล้องหลังเอาไปเอาไป
ยังไม่รู้เลยเขาจะตั้งข้อหาอะไรก่อน
ตั้งหรือเปล่าไหมยังไม่รู้
เขามีสิทธิ์เขามีสิทธิ์รับแจ้งอยู่แต่ว่ามันจะเข้าองค์ประกอบหรือเปล่า องค์ประกอบกฎหมายเนี่ย
ถ้าไม่เข้าผมแจ้งกลับเลย
เดี๋ยวดูกัน
เอ๊ะคุณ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 มาอยู่ฝั่งนี้แล้วคุณต้องมั่นใจดิไม่ใช่
ก็นี่กำลังนึกอยู่
ไปอยู่ฝั่งผิดหรือฝั่งถูก
อยากรู้ว่าเข้าองค์ประกอบไม่องค์ประกอบเข้าไปดูในเพจทนายรัชพลเคยให้ความรู้เกี่ยวกับหมิ่นประมาทไว้อยู่เมื่อประมาณห้าเดือนที่แล้ว ยอดวิวตอนนี้อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าคน
เฮ้ย
มันแจ้งความมัน
ใครๆก็แจ้งได้ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขับตามกัน เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
นี่หมอปลาจะไปขับรถผมไหมล่ะ ผมจะขับผมไปด้วยเพราะว่าคือจะไปคือพวกผมจะอยู่มุกดาหารทุกวัน
เออ
เดี๋ยวพี่พี่คุยกับผมบนรถก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้างคัน
ไปแล้วกำลังเดินทางเข้ามุกดาหารนะครับ
ว่างว่างว่าง
ไอ้ป๊อปทำงานนี่นะไป
ว่างสองคนได้สองคน
แต่งเขานี่แหละ
ช่างป๊อป
ก็ช่างป๊อปทำได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาไง
ให้ไปด้วยเปล่าขนาด ค่ะโชคดีนะคะ
ลุงพล ลุงพล เห็นลุงพลไหมลุงพล